ถ้าพูดถึงเรื่องการตายแล้วฟื้นก็เป็นเรื่องปกติของละครจักรจักรวงศ์วงศ์โดยเฉพาะตัวร้ายที่ตายยากตายเย็นถูกฆ่าตายแล้วก็ยังฟื้นขึ้นมาอีก คลิปนี้จะพาไปดูนางเอกที่ตายแล้วฟื้น ตายได้อย่างไรแล้วทำยังไงถึงฟื้นกลับมาไปดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวละครแรกเจ้าหญิงแตงอ่อน ไวราชพี่ชายต่างมารดาของแตงอ่อนที่กลับเข้าวังมาจำไม่ได้แม้กระทั่งมารดาของตนเอง แล้วยังประกาศกร้าวว่าจะกลับมาทวงบัลลังก์ในฐานะโอรสองค์โตทำให้ทุกคนต้องพากันหลบหนีออกจากเมือง ไวกูลรั้งท้ายขบวนหลบหนีเพื่อที่จะรับมือกับไวราช แตงอ่อนห่วงพี่ชายจึงได้รีบเข้าไปขวาง ไวราชเห็นแตงอ่อนก็ชอบใจอยากจะได้มาเป็นชายาจึงได้จับตัวแตงอ่อนเอาไว้แตงอ่อนฉวยโอกาสหยิบดาบฟันเข้าไปที่แขนของไวราช ทำให้ไวราชโมโหฆ่าแตงอ่อนจนตาย ไวกูลเสียใจที่น้องสาวตายจึงได้อุ้มศพของแตงอ่อนหนีไปจนถึงหน้าผา แล้วก็กระโดดลงไปหวังจะตายตามน้อง แต่ก็ได้มีอุ้งมือใหญ่ยักษ์มารองรับร่างทั้งสองเอาไว้ พระอินทร์ได้แปลงกายมาเกลี้ยกล่อมให้ไวกูลรับอาหารของตนไป ไวกูลจึงได้นำอาหารไปป้อนให้กับศพของแตงอ่อน ทำให้แตงอ่อนฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง สุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์ ขันธมารต้องการให้สุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์แต่งงานด้วย แต่ทั้งสองนางก็ขอตายเสียดีกว่า ขันธมารจึงให้พวกนางได้ตายสมใจ แล้วก็ได้สั่งให้ยมทูตนำดวงวิญญาณของสุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์ไปเก็บไว้ให้ดี พวกยมทูตกำลังเลบอกว่านางทั้งสองดวงยังไม่ถึงฆาต แต่ก็ไม่อาจจะขัดคำสั่งของขันธมารได้ จึงต้องไปนำดวงวิญญาณของทั้งสองลงไปนรก พระพายรู้เรื่องจึงได้รีบไปหาพญามัจจุราชขอชีวิตของนางทั้งสองกลับคืน เพราะว่าพวกนางยังไม่ถึงฆาต แต่พญามัจจุราชก็บอกว่าดวงวิญญาณที่เข้ามาในที่นี้แล้วไม่อาจจะกลับออกไปได้ง่ายๆ แต่ก็มีข้อแม้ว่าชายที่จะมารับพวกนางออกไปจะต้องรักนางอย่างแท้จริง แล้วพวกนางก็ต้องรักชายคนนั้นด้วย พระพายจึงได้รีบไปบอกพระราหูและพระพิรุณ ทั้งสองมั่นใจว่าพวกตนรักนางทั้งสองอย่างแท้จริง จึงได้ยอมเสี่ยงดู พระพายจึงได้ช่วยทำให้ลมพัดพัดพระพิรุณและพระราหูไปที่แดนนรก เมื่อไปถึงแดนนรกก็จะมีเรือข้ามฟากมารับดวงวิญญาณเข้าไปพิพากษาในถ้ำ ทั้งสองก็ได้พบกับดวงวิญญาณของสุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์จึงจะพาพวกนางกลับ แต่พญามัจจุราชก็ไม่ยอมง่ายๆ บอกว่าพิรุณและราหูจะต้องผ่านด่านเสียก่อน โดยให้พิรุณและราหูต่อสู้กับพวกผีเปรต โดยห้ามใช้พระเวทเด็ดขาด แล้วก็จะต้องชนะพวกมันให้ได้ พิรุณกับราหูจึงต้องต่อสู้กับพวกผีเปรต แล้วก็หลอกล่อให้เปรตสู้กันเองจนผ่านด่าน พญามัจจุราชได้บอกกับพิรุณและราหูว่าผ่านด่านทดสอบไปสองด่านแล้ว ด่านแรกคือสามารถเข้ามาถึงที่นี่ได้ ด่านที่สองชนะผีเปรตได้โดยที่ไม่ใช้พระเวท ส่วนด่านที่สามจะต้องใช้ชีวิตแลกชีวิต พิรุณกับราหูจึงได้ยอมแลกชีวิตกับสุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์ แล้วกำแพงหนามก็ได้ขยับเข้าหาพิรุณและราหู แล้วก็หนีบทั้งสองเอาไว้ และพากลับมายังเมืองมนุษย์ ส่วนสุวรรณอัมพรและอัปสรสวรรค์ก็ได้ฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ปิดท้ายกันด้วยตัวละครสุดท้าย เอื้อย หลังจากที่เอื้อยเข้าวังไปเป็นชายาของพรหมทัต อ้ายก็อิจฉาริษยาจึงได้วางแผนกับคณิตถีและแม่หมอหลอกเอื้อยมาฆ่า คณิตถีจึงเอายาใส่ในต้มไก่ให้เศรษฐีกินทำให้เศรษฐีป่วย แล้วก็ให้คนไปส่งข่าวกับเอื้อย เอื้อยจึงได้รีบกลับบ้านมาเยี่ยมพ่อ เมื่อเอื้อยกลับมาถึงบ้าน คณิตถีก็ออกอุบายให้เอื้อยถอดชุดชาววังออกก่อน เดี๋ยวพ่อจะจำไม่ได้ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาเข้าไป เอื้อยก็หลงเชื่อ แม้ว่าเป็ดจะพยายามร้องเตือนแล้ว แต่เอื้อยก็ฟังภาษาเป็ดไม่รู้เรื่อง เมื่อเอื้อยเข้าไปในห้องพ่อ อ้ายที่นอนคลุมผ้าอยู่ก็ได้ดึงเชือกทำให้ฝากระดานเปิดออก เอื้อยจึงได้ตกลงไปข้างล่างที่มีกระทะน้ำเดือดรอรับอยู่ เอื้อยต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน แล้วอ้ายก็ได้สวมรอยเป็นเอื้อยแทน เมื่อเอื้อยตายดวงวิญญาณก็ได้ล่องลอยไปทั่ว เทวดาสงสารจึงได้ทำให้เอื้อยกลายเป็นนกแขกเต้า นกเอื้อยได้บินไปหาพรหมทัต พรหมทัตรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็เอ็นดูนกอย่างบอกไม่ถูกจึงได้เลี้ยงเอาไว้ อ้ายเห็นพรหมทัตใส่ใจนกเป็นพิเศษก็อิจฉาริษยา เมื่อแม่หมอบอกว่านกตัวนั้นก็คือเอื้อย ทำให้อ้ายสั่งให้นางกำนัลจับนกไปส่งโรงครัว บอกให้ทำแกงพะแนงให้ตนกิน นกเอื้อยที่ถูกถอนขนแล้วก็ตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด แล้วก็อาศัยจังหวะหนีออกมาได้ เทวดาเห็นก็สงสารจึงได้ช่วยให้ลมพัดพานกเอื้อยไปตกที่อาสมของฤาษี ฤาษีนั่งทางในดูก็ได้รู้ความเป็นมาจึงได้ช่วยชุบชีวิตให้เอื้อยกลับมามีชีวิตอีกครั้ง